ร่วมถกร่วมซักโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
กลับมาในช่วงนี้เอาละครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับช่วงนี้ซีเรียสเลยนะฮะ
โอ้ใช่
อันนี้เป็นเรื่องซีเรียสแล้วเราจะคุยกันเรื่องของโรคไตนะครับโรคไตที่เกิดขึ้นกับเด็กปรากฏว่ามันมีตัวเลขที่น่าสนใจมากนะฮะตัวเลขคร่าวๆจากทางกระทรวงสาธารณสุขโดยท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับคุณหมอชาตรีบานชื่นก็ออกมาเปิดเผยตัวเลขว่าทุกปีทุกปีเรามีผู้ป่วยโรคไตเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น คนนะครับ
อุ้ยเยอะนะ
และทุกปีมันก็เพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย คนต่อปีที่เพิ่มขึ้นนะครับที่น่าสนใจก็คือว่าในจำนวนคนที่เพิ่มขึ้น
อืม
เจ็ดพันห้าร้อย คนที่เป็นผู้ป่วยใหม่เนี่ยนะครับมีเพียง ห้าร้อย คนต่อปีเท่านั้นที่มีโอกาสเปลี่ยนไตนะฮะที่เหลืออีก เจ็ดพัน เนี่ยก็ต้องฟอกไต แล้วมันก็มีค่าใช้จ่ายมากนะครับค่าใช้จ่ายสูงถึง สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่งในวันไตโลกเขาก็เลยมีการรณรงค์ให้มีกิจกรรมเรื่องของเอ่อการป้องกันการดูแลไม่ให้เป็นโรคไตและโดยเฉพาะยิ่งที่น่ากลัวก็คือ เขาเห็น จำนวนผู้ป่วยโรคไต ที่เกิดขึ้นกับเด็กเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเพิ่มสูงขึ้นเด็กที่เป็นเนี่ยก็อายุน้อยลงด้วย
อืม อืม
ก็เป็นโรคไตกันแล้วนะฮะก็เกิดขึ้นกับเด็กเนี่ยเดี๋ยวนี้ชอบกินขนมขบเคี้ยวนะฮะเด็กมักจะไม่ค่อยทานผักผลไม้นะครับแล้วก็บวกกับพฤติกรรมการบริโภคอาหารของบ้านเราเนี่ยก็มักจะต้องมีพวกน้ำจิ้มแล้วก็ฟาสต์ฟู้ดที่เด็กๆชอบเข้าไปบางทีโทษนะชอบทานพวกอาหารญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเขาก็มีน้ำจิ้มเหมือนกัน
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็พวกหมูหมักเนื้อหมักไก่หมักไอ้ที่หมักเนี่ยมันก็ล้วนแล้วแต่มีพวกพวกอะไรเกลือเขาบอกว่าโรคไตเนี่ยนะฮะเป็นแล้วก็อย่างที่เราทราบคือคือรักษาใช้เวลานานแล้วคุณหมอที่ดูแลและมีความเชี่ยวชาญเรื่องโรคไตเนี่ยก็มีอยู่จำนวนหนึ่ง
ไม่พอ
และหมอที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องโรคไตในเด็กเนี่ยมีน้อยมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นแค่หลักสิบในบ้านเราเองนะฮะมีเขาบอกมีไม่ถึงสิบคนนะอาจารย์
ตาย เครื่องฟอกไตในบ้านเราก็มีไม่เพียงพอแล้วกนกรู้ไหมการฟอกไตในคุณต้องไปนอน
ใช่ แล้ว
นอนเสร็จแล้วก็เอาเลือดตัวเองออกมาทั้งตัวเลยไปผ่านระบบเพื่อทำให้มันสะอาดแล้วเอากลับเข้าไปแล้วในระหว่างที่เลือดกำลังออกไปฟอกเพื่อให้สะอาดแล้วเอากลับเข้ามาความดันตกหรือแกว่งนิดเดียวคุณจากไปได้ทันทีโดยไม่ต้องสั่งเสียนะคะ
และ และต้องทำบ่อยๆด้วย
วันเว้นวันน่ะ
โอ้โห
ค่าใช้จ่ายเป็นเท่าไหร่เดือนนึงเป็นแสนแสนเลย
อืม
แล้วถ้าหากคนไทยเรานะคะต้องมานั่งเสียสตุ้งสตางค์กับอีโรคพันอย่างนี้กันเยอะแยะเนี่ยเราจะอยู่กันยังไงประเทศจะล่มจมไหมคะคุณกนก
อืมอืม
เขาบอกว่าความเค็มโดยปกติเอาเกลือเปล่าๆมาให้กนกกินอะเค็มป่ะ
เค็มสิ
แล้วกนกจะกินลงไหมถ้ามันเค็มมากๆมันก็อ้วกถูกหรือเปล่า
ไม่ไม่กินใช่แต่
ถูกต้องแต่เดี๋ยวนี้มันมีความเค็มในรูปของการเค็มแอบแฝงค่ะ
มาจากพวก
มันมาใส่ลงไปในที่ทำให้มันหมักๆใส่อีของกรุบกรอบจะกินแล้วน้ำลายไหลอีพวกบรรดาโซเดียมทั้งหลายแหล่เหล่านี้
ขนมซองนะ
อาหารกระป๋องบ้างอาหารแปรรูปบ้างบางอย่างก็ใส่เพื่อเป็นการถนอมอาหาร
อืมอืมอืม อืม
คุณผู้ชมก็ไม่ทราบเกลือแอบแฝงอย่างเงี้ย
อืม อืม
ในพวกบรรดาพวกจิ้มจิ้มทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ปรุงรสต่างๆเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ทราบเลยเขาบอกว่าให้ใส่แต่ปริมาณเท่านี้แต่เราใส่เยอะแล้วกินทุกวัน
อ๋อ
วันละสามมื้ออย่างเงี้ยมันก็เกินไป
อ่า อืมจะต้องทำยังไงไม่ให้เป็นโรคไตตั้งแต่เด็กอาจารย์ฮะ
ต้องรับประทานอาหารนะคะที่มีโซเดียมต่ำที่สุดหรือไม่มีเลยนะคะปรุงรสแบบธรรมชาติค่ะ
ลดขนมซองลงค่อยๆลดลงลดลง
มันไม่จำเป็นนะคะคุณจะไปโทษขนมซองก็ไม่ได้บางทีในอาหารกึ่งสำเร็จรูปก็มีอาหารกระป๋องก็มีแม้กระทั่งในแล้วกินอะไรล่ะเป็นเลมหญ้าหรือไงเลียน้ำค้างหรือไงยะ
ลดลง <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวในในพวงพริกมีอะไรอาจารย์มี
อ่ะพงพริกก็มีอ่ะมีน้ำปลาพริกขี้หนูน้ำปลาแล้วในน้ำซุปก็มีอีก
มี
ผงปรุงรสก็ต้องใส่อีกสารพัด
น้ำน้ำปลาก็ไม่ต้องใส่ ลดลงไม่ต้องใส่
กินได้ไหมล่ะจะเจิด
ก็ต้องฝืนหน่อย
เดี๋ยวนะเขาก็ต้มน้ำเปล่าใส่หรอกเขาบอกรสเค็ม กินไหมล่ะ
เออ ก็บอกสมมุติไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนก็บอกว่าเนี่ยผมเอาแบบน้ำซุปแบบไม่ใส่ผงปรุงรส
คุณก็พูดได้แต่เดียนอยากเรียนคุณผู้ชมนะคะถ้ามีโอกาสพยายามปรุงอาหารรับประทานเองที่บ้านค่ะ
อ่า
แล้วก็รับประทานอาหารสดจากธรรมชาติอย่างเช่นผักสดอาหารนึ่งแบบธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้ปรุงรสเยอะผลไม้มากๆแล้วก็ออกกำลังกายค่ะน้ำสะอาดบริสุทธิ์ดื่มมากๆค่ะมันจะคลีนร่างกายคุณ
ดื่มน้ำมากๆนะฮะดื่มน้ำมากๆด้วยอันนี้ช่วยได้นะฮะแต่เวลาอยู่บ้านเนี่ยเวลาจะทานข้าวเอาล่ะทำกับข้าวทานเองใช่ไหมขอพริกน้ำปลาวางไว้ที่กลางโต๊ะสักนิดนึง
ใช่ค่ะ ช่วยได้ค่ะ นิสัยเสีย
อ้าว
ยังไม่ทันจะปรุงยังไม่ทันจะชิมเลยพอก๋วยเตี๋ยววางปุ๊บนะพริกป่นน้ำปลาพริกขี้หนูขอซอสเพิ่มหน่อยสิอันนี้น่าจะขวดซอสตีซะเลย
เยอะนะ
ประเภทแบบพอนั่งปุ๊บก็จะปรุงยังไม่ชิม
ที่ ที่อาจารย์พูดเนี่ยเยอะนะ
ก็เป็นอย่างนี้ทุกคนขอโทษนะคะพอแม่นะลูกยังเล็กๆอยู่จับใส่เก้าอี้มัดนะคะเอานี่ชามนี่ของลูกบะหมี่เปล่าๆ
อ่า อ่า
แม่ก็ใส่ใหญ่เลยช้อนนี่ปรุงนี่อีลูกเห็นแม่แล้วมันจะเอื้อมมาอยากเค็มตายเลยก็ตีตายเลยแต่แม่ปรุงทำไม และเป็นตัวอย่างให้กับลูกด้วยเนียนบอกเลยนะคะว่าผู้ใหญ่ยุคปัจจุบันเป็นต้นแบบของการกินอาหารทำลายสุขภาพกับเด็กๆค่ะ
<laughs> อ่าต้องเป็นต้นแบบที่ดีด้วย
จะแก้ไขต้องแก้ที่พ่อแม่เลยค่ะไอ้พวกแก่ๆในบ้านเนี่ยแก้ก่อนเลย
เออ ส่วนลูกกินโจ๊กกินข้าวต้มก็เหยาะซีอิ๊วลงไป
โรยหน้าสะดำจะเห็นนะป้าแล้วก็ช้อนกินแต่ซีอิ๊วนี่ไปร้านฟาสต์ฟู้ดเอาเฟรนช์ฟรายจิ้มซอสมะเขือเทศ ดูด กินต่อดูด
เป็นไฟยังอยู่
พอ
ตกลงมันกินแต่ซอส
พอ ฟังพอเริ่มเปื่อยใช่ไหมเอาเฟรนช์ฟราย
<laughs>
วางไว้เอาอันใหม่ต่อแล้วแม่มาถึงเสียดายเฟรนช์ฟรายเละๆที่เลอะน้ำลายลูกกินต่อไปค่ะ
โอ้โหพูดซะ
แม่รอดตายแต่ลูกตายค่ะเพราะซอสมะเขือเทศมีเกลือซ่อนอยู่แล้วกินเยอะเกิน
อ่าอืม
ซอสมะเขือเทศกินได้นะคะแต่เขาไม่ได้ห้ามให้คุณนั่งกินแบบเอาเป็นเอาตายแล้วลูกกลับไปบ้านก็จะหิวน้ำแล้วในไก่ที่ทอดก็มีช่วยตัวปรุงรสอีก
อืม อ่าถูกต้อง
โรยผงอีกหนักไหม ผู้ทำอาหารขายสำเร็จรูปทั้งหลายแหละ คุณต้องคิดถึงอนาคตของประชาชนด้วยนะคะ ไม่ใช่เอาแต่เงินใส่กระเป๋า เสร็จแล้วผู้คนล้มตายจำนวนมากโดยที่คุณขาดความรับผิดชอบเดียนว่าเห็นแก่ตัวค่ะ
ครับเอาละครับจากนี้ไปก็ลดอาหารเค็มนะฮะลดเกลือนะครับดื่มน้ำมากๆแล้ว
ค่ะ ใช่ออกกำลังกายนะคะ
ออกกำลังกายนะครับและพยายามทานผักผลไม้สดๆนะครับเอาละฮะเดี๋ยวมาฟังคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านในวันนี้นะครับพักสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ
ถูกต้องค่ะ กนกยังไม่สิบแปดก็ออกจากบ้านเพื่อนเต็มซอยใช่ไหม
บางทีไม่ต้องยกตัวอย่างผมก็ได้นะเพราะมันเสียวไส้
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
นะฮะ